ลองสั่งเครื่องตัดหญ้าจาก Shopee ครับ นี่ แกะดู ก็ตรง ตรงปกนะ เคนโตะ คันโตะคันโตะจากประเทศจีน สองพัน กว่าบาท สองพันห้าร้อย มันเป็นแบบสี่ สี่จังหวะ ไม่ต้องผสมทูที เดี๋ยวมาลองประกอบดูครับ เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่า ไอ้เครื่องตัดหญ้าราคา สองพัน กว่าบาทเนี่ย ที่ซื้อมาจาก Lazada เอ Shopee เนี่ย มันจะตัดหญ้าจริงได้ไหมรกๆแบบนั้นน่ะ แต่ว่าใบก็แถมให้นะ แต่ว่าบางไปหน่อย แล้วก็สายสะพายด้วย น่าจะเปลี่ยน เดี๋ยวเรามาลองดู ผมว่าคุ้มค่านะ สองพัน กว่าบาท ตัดในส่วนของเราได้ แต่ไม่รู้นานๆมันจะได้แค่ไหน หมายถึงว่ามันพอร้อนๆแล้วมันจะเอาอยู่ไหม ก็ไม่เป็นไร ถือว่าใช้ของถูกใช้งานได้ก็โอเค ก็รีวิวให้ดูครับ กันโตะ เครื่องตัดหญ้าสี่จังหวะ ไม่ต้องใช้ทูที จากจีน ใครอยากซื้อใช้ก็แนะนำว่าซื้อได้นะ เอามาใช้ได้ครับ ถ้าไม่อยากไปซื้อของดีๆเป็นหมื่นก็ตัวนี้ก็ ถือว่าตัวเลือกที่ดี